เราอ่านแล้ว
เราจะมาเล่น eye กันอีกแล้ว ไม่ได้เล่น eye นานมาก
ฟังเสียงเกลเป็นคนพูดไปนะ
แล้วก็
ไม่ต้องฟังเสียงเราหรอก
ไม่
เราไม่แนะนำตัวแน่ๆ
ไม่ เออเดี๋ยวเราลืมอ่ะแล้ว
เออ ลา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 รอเกลไปชาติหนึ่ง
พุ่งพุ่งดาพูดแหละ
กดแหละ
เริ่มการโหวต
เริ่ม อ่ะ กดจอย
ไป
อืม อ๋อแน่นอนก็ต้องเอาสุดขีด
อุ้ยเอาอันไหนดีเอามาตรฐานเถอะมาตรฐาน มาตรฐาน
สุดขีด
มาตรฐาน
สุดขีด
มาตรฐานสุข
มาตรฐานตก อ่ะเอาได้
มาตร
นี่ต้องเอาแมนชั่นอยู่แล้ว
ไม่
เพราะมันมีอันเดียว
ก็ต้องแมนชั่นก็มันฟรีอ่ะ
ใช่
อันอื่นมันแบบโอ้โหโรงพยาบาลเคยเล่นแล้ว
เพราะเราเคยไปแล้ว เหลือโรงเรียนอะ
อยากอยากเล่นโรงเรียนอะแต่ไม่มีตังค์
โหมดฟรี
เป็นคนจนเป็นคนจน ไม่ฉันเป็นคนจน
ฉันก็ต้องไปหาตังค์
สรุปคือเราเราอุตส่าห์พูดแต่สรุปคืออันนี้นะพวกเราเนี่ย
ลืมอัดหมดเสียง
ใช่เขียด
เอายากเลย เอาไม่ได้เอาง่ายๆดีกว่า
ได้แล้วแต่ พูดแล้วอ่ะมันได้มันเลือกไม่ได้แล้ว เลือกได้ครั้งเดียว
โอ้โห โอ้โห
แล้วนึง
จอยเลย ข้ามเลย ข้าม ข้าม
ทำทำ
หมดความปกติ
ไหนวะมาเก็บกันนี่
โอเค
อันนี้ส่วนรวมใช่ปะใช่
เธอมีกี่ถุงอะ เข้าใจทำไมต้องเล่น เล่นอายสมจริงด้วย
เพราะอายสมจริงน่ารักสีจะสีน่ารักของเรา
แล้วพอห้องนี้นะ
เปิดเสียงก่อน
เราเปิดเสียงเลยดิ
มันไม่มีเสียงมันไม่มีเสียงเลยเฮ้ยช่วงนี้เราก็ไม่สบายไม่ไม่สบายเราก็ฉันไม่สบายอ๋อไม่เก็บแล้วเหรอเก็บไปแล้วสิแต่ว่ามันจะไม่ได้แต่เลือก
เราไปห้องหลักก่อนนะ
เก็บตรงนี้เหรอ ลืมแล้วเหรอ
เราไม่ได้ลืม เราเห็นเธอเก็บ เราก็เลยให้เธอเก็บ
เดี๋ยวเผลอไปกดอ่ะ มันขึ้นมา มันขึ้นมา
กดอะไรอ่ะ เธอกดอะไร
ไม่มือไปโดน
กดอะไร
ไปโดนปุ่มแบบนี้นะ
เดี๋ยวเอาให้ เราเลือก
เนี่ยไม่เก็บใหม่เลย
กดเร็วเธอเอามาให้ดู
ถ้าเราลงไปได้เราเราอยู่กับเธอ
เออ เออเออเธอพูดเองหรือว่าไม่รู้ว่า
กระสือขึ้นไป กระสือ
กระสืออยู่ชั้นห้า
มันไปแล้ว
ไม่รู้ อยู่ชั้นสอง สืออยู่เออ สือวับเหรอ
เดี๋ยวคือ เดี๋ยวกระสือไป
เราอยู่นี่ ห้องน้ำ คุณวิ่งแล้วหนึ่งเข้าห้องเข้าห้อง
คุณเดินมาตั้งเยอะ ไปเก็บกุญแจ
เรากำลังวิ่ง
แล้วก็คือมาเถอะ
ไม่มีรหัส
เธอเธอเรารีบเก็บดีกว่า หันมาเจอเลยโห ไม่เป็นไรแต่ชั้นล่างเก็บเสร็จพอดีแต่ว่าชั้นล่าง ไขกุญแจมันไม่มี
นี่ไงมันขึ้นมาเอากุญแจนะ
ไขเลยไขยัง
เธอเธอไขเลย
ไขยัง
ยังเธออะไข
โอ้ยไม่ใช่เธอเธอเธอ คือการเป็นบน
อ่า
เธอไขล่างหน่อย อืม โอ้โห
ใครคืออ่ะเออไปเช็ค
ชั้นบนเก็บเสร็จหมดแล้วไง
เหลือห้องบูชาเรากำลังไปเก็บเธอไปเก็บ กุญแจแล้วไปชั้นใต้ดินเลย ว้ายใคร
ไปซื้อไหนอะ
ก็คืออยู่ชั้นบนแน่ๆเลยเธอส่องให้หน่อยดิ ประเด็นคือ ทำไมเสียงมันนานจัง
ไม่ได้อ่ะเราไม่มีกุญแจต้องไปเก็บกุญแจก่อน
เราไม่ เราเราไม่ตายเหรอ เออมันบั๊กอะ เกิดใหม่
เราตุยอ่ะ
เราแค่เกิดใหม่เราไม่ได้ตุย
จริงเหรอจริงเหรอ
เกิดใหม่กับตุยมันก็อันเดียวกันป่ะ เธอเราบักเธอเก็บ
เออเราก็ห้องโอ๊ยโอ๊ย
เธอเก็บทั้งหมดเลยเราบักแล้ว
อ้าว มันลงไปเหรอ
อืม
ขอดูเธอดูรวยๆเลยได้ปะ
ไม่ได้เรามีตาแค่สองอันเอง
สองจริงอยู่
เธอเห็นเราปะเราเห็นเธอนะ เธอเห็นเราปะเราเห็นเลยนะ
เธออยู่ไหนอะแล้วทำไมเธอบักอะเธอบัก
ไม่รู้อ่ะ
โหเธอแค่เกิดใหม่ก็ตุยแล้วเหรอ
ไม่แค่จะเกิดใหม่แต่มันเกิดไม่ได้ไง มันบักอ่ะ มันบัก มันบัก
โอ้
เอ๊ะกระสือ
ฮะ
กระสือเห็นกระสือ มันมีกระสือตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
เธอกระสือสองไว้สองอีกได้ปะ
มัน จะหมดแล้วนะ
อุ้ยอู้อู้ my god
ห้า ที่บ้านสองอันดิ
เอ๊ะ
มาเรามาอัดต่อถึงเราจะบักแต่เราก็จะ
อัดต่อเลยปะ
ร้องเพลงให้ฟัง My Little Pony ฉันเคยสงสัยว่าเพื่อนไม่ใช่อะไร My Little Pony มาลายมนในหัวใจออกผจญภัยสนุกด้วยกัน งดงามซื่อตรงมั่นคงเล่นด้วยความดีถึงที่ดูได้
ว้าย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  มันมามันมา
ก็ ว่าเกล
เอ้ยมันมาไว้เธอสักอัน
ตอนนี้เกลก็
แล้วแต่ตอนนั้นเธอเธอกล้าซื้อได้ไงอ่ะเธอกล้าซื้อได้ไง
ชนะแล้วแต่เราก็บัก